คุณกำลังฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบุพการีที่เคารพพบกันอีกครั้งนะคะในห้วงเวลานี้สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องของภาวะโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุมาให้ท่านได้ฟังกันค่ะ ผู้คนนับล้านทั่วโลกต้องทนทุกข์ทรมานจากภาวะซึมเศร้า อาการซึมเศร้าส่งผลต่ออารมณ์ ความคิด ความรู้สึก พฤติกรรมและสุขภาพร่างกาย ใครที่อยู่ในภาวะนี้ต้องขอให้กำลังใจก่อนเลยนะคะ และเข้าใจดีว่ารู้สึกอย่างไร บางครั้งเมื่อเรารู้สึกแย่ ดูเหมือนว่าโลกทั้งใบจะไม่ได้อยู่เคียงข้างเรา ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการยอมรับว่า เรากำลังดิ้นรนกับภาวะซึมเศร้า และกำลังต้องการความช่วยเหลือ วันนี้จะนำข้อมูลในเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังแบบง่ายๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจกับภาวะซึมเศร้า ว่าควรจะมีวิธีคิด ปรับแนวคิดและจัดการกับภาวะนี้อย่างไร ในสี่วิธี โรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุพบมากถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในประชากรผู้สูงอายุ โดยผู้ป่วยจะมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และพบมากในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย โดยปกติแล้วผู้สูงอายุมักจะแสดงออกทางอารมณ์ เช่น หงุดหงิดง่าย บ่นมากกับลูกหลาน ทั้งที่เมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้ หากปล่อยไว้นอกจากจะมีอาการทางด้านจิตใจแล้วอาจส่งผลต่อโรคประจำตัวของผู้สูงอายุที่เป็นอยู่ก็ได้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงกิติการธนอุดม อาจารย์ประจำภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล มาอธิบายเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุค่ะ
คุณกำลังฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
โรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุก็คือโรคความผิดปกติทางอารมณ์นะคะ ก็หมายถึงอารมณ์เศร้าหรือว่าอารมณ์เบื่อ ภาวะอารมณ์เนี่ยก็ยังส่งผลต่อพฤติกรรม และก็ความคิดร้องไห้ง่าย ทุกข์ใจ หรือว่าเป็นอารมณ์เบื่อหน่าย ไม่อยากทำอะไร การมองตัวเองแบบไร้ค่า ไม่มีคุณค่า มองตัวเองในแง่ลบ อยากตาย หรือว่ามีการทำร้ายตัวเองนะคะ ซึ่งก็พบได้ในผู้สูงอายุมากพอสมควรนะคะต้องบอกว่าโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุนะคะ เป็นภาวะที่พบบ่อยนะคะ ในบางกลุ่มประชากรนะคะ ที่ถือว่ามีความเสี่ยงมากขึ้น เช่น ในผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านพักคนชรา ผู้สูงอายุที่มีโรคทางกายเรื้อรัง หรือโรคประจำตัวเกี่ยวกับหลอดเลือดนะคะ เช่นหลอดเลือดสมองเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่า โรคประจำตัวทางกายที่มีการอักเสบนะคะ เช่น ภูมิคุ้มกันบกพร่อง เอส แอล อี นะคะ หรือว่าพาร์กินสันนะคะ ก็ถือได้ว่าจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้านะคะ หรือว่าปัจจัยทางด้านสังคมนะคะ เช่น เจอการเปลี่ยนแปลงของบทบาทและหน้าที่อย่างชัดเจน เช่น ในวัยเกษียณบางคนก็ไม่พร้อมที่จะ ต้องมาอยู่บ้านนะคะ ไม่ทำงานแล้ว เรื่องของการที่อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว ไม่ค่อยได้ปฏิสัมพันธ์กับใคร หรือผู้สูงอายุที่สูงอายุมาก เช่นมากกว่า แปดสิบห้า ปีขึ้นไป อันนี้ก็จะพบโรคซึมเศร้าได้บ่อยขึ้นค่ะ อาการที่เป็นข้อสังเกตนะคะ ที่นำไปสู่การวินิจฉัยโรคซึมเศร้านะคะ ในผู้สูงอายุ จะสังเกตได้ว่าเรื่องของอารมณ์อะค่ะ ผู้สูงอายุนะคะ หลายๆคนก็ไม่ได้ถนัดที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอารมณ์ยังไง แต่อาจจะเป็นการแสดงออกอย่างอื่นแทนนะคะ เช่น อารมณ์เปลี่ยนแปลงไป แง่มุมอื่นที่เขาไม่เคยเป็นนะคะ เช่น หงุดหงิดง่าย น้อยใจง่ายนะคะ หรือว่ามีความวิตกกังวลสูงขึ้นอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความวิตกกังวลต่อตัวเอง ต่อโรคของตัวเอง อันนี้ก็อาจจะเป็นอารมณ์ที่แสดงออกมาในอีกแบบหนึ่งนะคะ หรือว่าบางคนก็จะมีอาการทางด้านร่างกายนะคะ ที่แสดงออกมามากขึ้นในช่วงที่เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เช่น อาหารไม่ย่อยปวดท้องนะคะ ขับถ่ายไม่เหมือนเดิม เรื่องการนอนที่มีปัญหามากกว่าเดิม บางคนจะเป็นลักษณะนิ่งเฉย เงียบลง ไม่พูดไม่จากับใคร อย่างเงี้ยค่ะ ในอาการทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็อาจจะไม่ได้เป็นทั้งหมดทุกอาการนะคะ คืออาการที่พูดมาเนี่ยก็ควรจะเป็นติดต่อกันนะคะ อย่างน้อย สอง สัปดาห์ แล้วก็มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันด้วยค่ะ เรื่องของการรักษาโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุนะคะ แรกก็คือเรื่องของการรับประทานยานะคะ ซึ่งยาในที่นี้ก็หมายถึงยาต้านเศร้านะคะ ถ้าได้รับการพิจารณาแล้วว่าควรได้เริ่มรับยาต้านเศร้านะคะ ผู้สูงวัยหรือว่าญาตินะคะ ควรที่จะแจ้งคุณหมอนะคะว่ามียาโรคประจำตัวอื่นๆอะไรอีกบ้าง โดยที่ไม่ได้อยู่ในระบบของโรงพยาบาล ยาเนี่ยมันอาจจะทำปฏิกิริยากัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ไม่ประสงค์ที่จะให้เกิดขึ้น ยาต้านเศร้าในผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ อาจจะใช้เวลาในการออกฤทธิ์หรือว่าช่วยผู้สูงอายุเนี่ยช้ากว่าคนในวัยอื่นๆนะคะ อาจจะมากกว่า หนึ่ง เดือน แล้วก็ส่วนที่สองค่ะ ก็คือเรื่องของการปรับพฤติกรรม ปรับความคิด แล้วก็เสริมเรื่องของกิจกรรม อาจจะทำโดยจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยานะคะ ก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลาย ทำให้อารมณ์ค่อยๆดีขึ้น แล้วก็จะแฝงไปด้วยการที่ได้รวมกลุ่ม หรือว่าได้ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น บางรายที่มีภาวะทางกายเรื้อรัง หรือว่ายังรักษาควบคุมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาให้ยาหรือว่ามีการรักษาที่สามารถสงบอาการของโรคทางกายได้ด้วย ซึ่งจะส่งผลดีต่อโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุ ผู้ที่อยู่ใกล้ผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าในครอบครัวมีผู้สูงอายุนะคะ ก็ต้องเริ่มจากการสังเกตนะคะ แล้วก็ตระหนักถึงภาวะนี้ค่ะ จะได้นำไปสู่การวินิจฉัยแล้วก็การรักษาต่อไปค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพ อย่าลืมมาพบหมอกันนะคะ
คุณกำลังฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ นำ เรื่องราวเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคซึมเศร้า โดยนายแพทย์สมบูรณ์หทัยอยู่สุข
หมออยากจะมาพูดถึงเรื่องว่า แล้วถ้าคนรอบตัวเป็นน่ะ เราจะช่วยเหลือยังไง สำหรับผู้ดูแลแล้วนะสำหรับคนรอบข้างแล้วนะครับเราจะช่วยเหลืออย่างไร อยาก บอกว่าต้องเริ่มด้วย step แรกเลยครับ คือ เราต้องไปรับฟังเขาอะครับ การรับฟัง การไปอยู่ข้างๆมันจะแปลว่า เราเข้าใจเขาไงครับ มันจะแปลว่า เรา พร้อมที่จะช่วยเหลือและดูแล อ่าส่วนนี้ตอบโจทย์ที่เมื่อ อี พี ที่แล้วเราคุยกันไว้เนาะ เราคุยกันไว้ว่า คำพูดต้องห้ามจะทำยังไงดังนั้นหมอทิ้งไว้นิดนึงเมื่อ อี พี ที่แล้วว่า บางทีไม่รู้จะพูดอะไรให้เข้าไปฟังก็เลยอยากเริ่มข้อแรกว่าเข้าไปฟังก่อน คุณผู้ฟังทุกท่านลองนึกตามทุกๆวันนี้เวลาเราบอกเราฟังใครต่อใครฟังลูกที่บ้านฟังภรรยาฟังเพื่อนร่วมงานฟังหัวหน้าฟังลูกน้อง ฟังจริงเปล่า หรือจริงๆเราฟังเพื่อที่ว่าเราจะรอว่าเราจะตอบอะไรเขา หรือฟังเพื่อที่เราจะสอนอะไรเขาตอนท้าย ใช่ไหมครับ แต่ผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยเขาต้องการคนฟังที่เข้าใจเขานะครับ เข้าใจและใส่ใจนะผมชอบคำภาษาไทยมากๆเลยครับ คำว่าเข้าใจคือเข้าไปอยู่ในใจใส่ใจคือเอาใจลงไปใส่กับเขาว่า ฉันเข้าใจนะ ฉันรู้ว่าเธอเศร้า แล้วฉันก็รู้ด้วยว่าเธอไม่ได้แกล้งทำ ฉันรู้ด้วยว่าเธอกำลังไม่ไหว ฉันอยู่ข้างๆนะ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นคำพูดแบบนี้ไงครับ บางอย่างอาจจะเป็นการที่แบบ นั่งฟังนั่งอยู่ข้างๆอ่ะ โดยไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราเข้าไปช่วยเหลือคนที่เครียดหรือคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ย เราก็มักจะไปช่วยเหลือคนที่เรารู้จักใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่ใช่เป็นคนที่เป็นวิชาชีพนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์หรือผู้ให้คำปรึกษาเนาะเราก็จะเข้าไปแบบเป็นคนรู้จักแล้วเราก็มักจะรู้ว่า เขามีสไตล์แบบไหน เขาชอบที่จะอยู่คนเดียวเขาชอบที่จะบ่นเขาชอบที่จะอยู่เงียบๆเวลาที่เขามีเรื่องเศร้าเรื่องเครียด ลองใช้วิธีนั้นนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วหลายๆคน ชอบที่จะให้มีคนเข้าไปนั่งอยู่ข้างๆหรือเข้าไปฟัง แต่ถ้าเกิดเข้าไปนะแล้วเขาบอกว่าปล่อยฉันก่อนอย่าเพิ่งยุ่งกับฉันตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ แต่เกิดคำถามอีกบางคนก็จะถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเขาเกิดมีความคิดเชิงลบอยากตายไม่อยากอยู่ขึ้นมาแล้วจะปล่อยเขาไว้ได้ยังไงอ่ะ ก็อาจจะต้องเก็บเรื่องของของมีคมอาวุธต่างๆที่เขาจะทำร้ายตัวเองออกจากตรงนั้นนะครับเปิดประตูไว้สักนิดนึงเราเดินผ่านเราเห็นเขาอยู่ว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับ แต่ในเคสทั่วๆไปเราเข้าไปฟังแล้วก็ไปอยู่ข้างๆเคียงข้าง อาจจะอยู่เงียบๆพลังแห่งความเงียบบางทีมันมีทรงคุณค่าและทรงพลังมากกว่าพูดไปเรื่อยๆเหมือนกันเนาะ นะครับ บางคนฟังแล้วมีจังหวะบางทีเขาก็ต้องการการสัมผัสบางทีเหมือนกันเช่นจับมือโอบไหล่ กอดถ้าเกิดเป็นญาติสนิทกันนะครับเป็นลูกเป็นพ่อแม่กันอะไรเงี้ยนั้นได้อยู่แล้วล่ะ สัมผัสบางทีมีพลังมหาศาลยิ่งกว่าคำพูดเป็นสิบเป็นร้อยคำนะครับ นั้นอยากให้เริ่มด้วยการฟังฟังด้วยใจจริงๆฟังโดยไม่รีบสอนฟังโดยไม่รีบโต้ตอบนะครับ แล้วเมื่อไหร่เขาพร้อมหมอเชื่อเลยนะถึงเวลานั้นน่ะคุณผู้ฟังสามารถแนะนำสามารถช่วยเขาด้วยวิธีของเราในแบบที่เราคิดว่าเหมาะได้มากขึ้นด้านที่สองนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือคือเรื่องของทัศนคติของเราสำคัญมากๆแบบที่หมอพูดไปหลายๆทีว่าอยากให้รู้เลยนะครับว่า คนเป็นซึมเศร้า เขาไม่ได้อยากเป็นหรอก ไม่มีใครอยากเป็นซึมเศร้าหรอก สิ่งที่เขาเป็นมันเป็นขึ้นมาเอง มันเป็นเพราะว่าเขาเป็นโรคนะครับ เขาไม่ได้แกล้งทำ เขา ไม่ได้นิสัยไม่ดี เขา ไม่ได้อ่อนแอ ที่พูดมาทั้งหมดสามอย่างนี้นะผู้ป่วยซึมเศร้าช้ำใจมากนะครับเวลาที่เขามาพบกับจิตแพทย์เนี่ยเขาจะบอกตลอดว่า เขาโดนพูดแบบนี้จากคนทางบ้านจากคนรอบตัว เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากเป็นแต่เขาออกจากมันไม่ได้ นะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับหมอก็เข้าใจคนที่อยู่รอบตัวคนที่เป็นซึมเศร้าเหมือนกันบางทีบางเรื่องเนี่ย เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะเป็นซึมเศร้าจริงๆหรือเปล่าเนี่ยทำไมเป็นซึมเศร้ายังโพสต์ Facebook ได้ ทำไมเป็นซึมเศร้าแล้วยังไปมีกิจวัตรประจำวันอื่นๆเหมือนคนอื่นได้ โอ้ก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าโรคซึมเศร้าเป็นคุณหมอวินิจฉัย ถ้าคุณหมอเขาวินิจฉัยแล้วก็ลองดูลองเชื่อดูแล้วลองติดตามไปดู แล้วลองอยู่กับเขาแบบที่เพื่อนมนุษย์ที่มีจิตใจ ที่ อยากดูแลเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะอยู่เคียงข้างกันนะครับ เราลบทัศนคติเชิงลบของเราออกไปก่อน เราอาจจะอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับเชื่อมโยงไปสู่ข้อถัดไปทำให้บางที เราก็เหมือนกับรักและหวังดีอ่ะยิ่งเป็นคนในครอบครัวบางทีเราอาจจะคาดหวังหรือว่ากดดันหรือใช้คำพูดที่รุนแรงอ่ะ เช่น เรื่องแค่เนี้ย ไม่ไหวเลย แบบนี้ไม่ใช่ลูกพ่อ โห คุณผู้ฟังครับ คำพูดมันทำร้ายใจคนเป็นลูกที่เป็นโรคซึมเศร้ามากๆเลยนะครับ หรือแบบ พูดว่าตายอยู่ได้ไม่ไปตายตายสักที โห หลายๆที่เกิดการสูญเสียถึงชีวิตนะครับ ดังนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ควรเอามาล้อเล่นหรือไม่ควรเอามาพูดนะครับ หรือบางทีเราอยากจะให้เขาสู้ว่าเอ้าไปทำสิ นั่งร้องไห้อยู่ทำไม ลองไปหาอะไรทำ อย่างที่บอกครับ คนไข้ซึมเศร้า เขามีปัญหาเรื่องสารเคมีวิธีการมองโลก เขารู้สึกว่ามันหม่นหมอง มันมัวไปหมด จนกระทั่งเขาไม่รู้จะทำยังไง ดังนั้นคำพูดมีผลนะครับ วิธีการตอบสนองมีผลจริงๆ อยากให้ทุกๆคนที่อยู่รอบข้างคนเป็นซึมเศร้า มองเขาด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ เป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งอะ ถึงแม้จะรู้จักหรือไม่สนิทกับเขาก็ตามอะ แต่อยากให้ลองนึกนะครับว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นซึมเศร้าขึ้นมา เราอยากให้คนรอบข้างปฏิบัติกับเราอย่างไร อันสุดท้ายนะครับ ของการช่วยเหลือคนที่เป็นซึมเศร้านะครับ คือ ในเรื่องของการทำกิจวัตรอื่นๆ เขาบอกว่าจริงๆแล้วผู้ป่วยที่เป็นซึมเศร้าในระดับที่เป็นน้อยๆเนี่ย การออกไปมีกิจวัตรนะครับ เช่น ไปทำงานอดิเรกที่เขาเคยชอบ ออกกำลังกาย ไปเที่ยวต่างจังหวัด เล่นกีฬา อ่านหนังสือ ทำอาหาร เลี้ยงสัตว์ ต่างๆนานาเหล่านี้ ช่วยให้ซึมเศร้าดีขึ้นนะ ดังนั้นอย่าไปดูถูกจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ แต่หมอจะเจออย่างนี้ครับว่า คนไข้ที่เป็นซึมเศร้าเองอ่ะ เขาจะบอกว่า มันเพลีย มันไม่มีแรง มันยากมากเลยที่จะทำแบบที่คุณหมอบอก หมอถึงบอกไงครับว่า เป็นส่วนที่อยากให้คนรอบข้างอ่ะช่วยเหลือผู้ป่วยซึมเศร้าสักนิดนึง บางทีเขามีแรงกระตุ้นแรงฉุดนิดนึงแล้วทำไปด้วยกันพาไปด้วยกัน ยิ่งคนที่ชวนเป็นคนสำคัญในชีวิตเป็นพ่อแม่เป็นคนในครอบครัวเป็นแฟนเป็นอะไรนะ โอ้พลังมหาศาลเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอยากให้พวกเราช่วยชวนกันนิดนึง เขาจะได้ไปอย่างมีพลังแล้วก็ไปอย่างต่อเนื่องและมีความสุขมากขึ้น ที่พูดไปทั้งหมดนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยซึมเศร้านะครับรับฟังอย่ามองว่าเขาเรียกร้องความสนใจ อย่าไปกดดันคาดหวังมากจนเกินไป แล้วก็การชวนทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เป็นไงครับ สำหรับวันนี้เราได้รับฟังเรื่องของการดูแล เรื่องของโรคซึมเศร้า การรักษาทั้งในฐานะผู้ป่วยเอง และในฐานะของญาติหรือคนรอบตัวของผู้ป่วยซึมเศร้านะครับ น่าจะทำให้คุณผู้ฟังเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นได้มากขึ้นว่าตกลงซึมเศร้ารักษาหายไหม ตกลงซึมเศร้าต้องรักษาไปนานเท่าไหร่ กินยาแล้วจะเป็นยังไงผลข้างเคียงจะมีไหมแล้วทำจิตบำบัดดีไหมต้องทำอย่างไร หมอคิดว่า ในการดูแลผู้ป่วยซึมเศร้าหรือในฐานะผู้ป่วยเองมีการรักษาที่ต่อเนื่องและเหมาะสมและทำให้ หายจากโรคซึมเศร้าหรืออยู่กับโรคซึมเศร้านี้ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast.